คำเตือน เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และควรปั่นจักรยานในการรับชมนะครับ กราบสวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับพี่หมูอีกเช่นเคยนะครับ พี่ๆน้องๆทั้งหลายนะครับที่ติดตามกันอยู่ณตอนนี้นะครับผมอ่านะครับ วันนี้นะครับมีข่าวดีจะมาบอกนะครับ วันนี้นะครับค่าย PG เนี่ยเอ้ยค่าย PG ว่ะ <coughs> ตอนนี้นะครับเว็บที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ มีค่ายเกมอัปเดตขึ้นมาเยอะมากนะครับ ผมนี่นะครับก็จะอยู่ในเครือ แบบว่าอยู่แบบมีค่าย PG มี Space มี เอ็ก โอ นะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับ ผมมีหลายค่ายมากเลยนะครับ อ่าใครที่เป็นสมาชิกอยู่ตอนนี้ครับ ก็ลองไปหาดูกันได้นะครับ ผมเอาไว้เป็นเลือกเล่นเอานะครับ ทุกคนดูดิครับ มาดูกันนะครับ เกมใหม่ค่ายใหม่นะครับ ทุกคนโอ้โหตอนนี้นะครับ แบบอื้อหือทำไมเขาอัปเดตมาเยอะมากนะครับ ค่ายเกมนะครับ มีแต่เกมสนุกสนุกนะครับ เล่นแล้วแถมแตกง่ายด้วยนะครับ ทุกคนก็ลองไปหาเล่นกันดูนะครับ ผมค่ายนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ ผมผมบอกไว้ก่อนนะครับ ผมนี่นะครับ เกมนี้มีชื่อว่าเกมทอเจ้าพ่อแห่งค้อนสายฟ้านะครับ ผมโอ้โหเป็นไงครับ แตกน้อยแตกมากผมไม่รู้ครับ แต่ตอนนี้คือปั่นแล้วแตกแน่นอนครับทุกคนมาดูกันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้นะครับ เว็บที่ผมเล่นอยู่นะครับ เป็นเว็บ King นะครับ ผม King เก้าแปดนะครับผมโอ้โหบอกให้ค่ายเกมอัปเดตขึ้นมาเยอะมากนะครับ จากเดิมทีก็มีสเปซมีกัมมาทอนแล้วก็มี เอ็ก โอ นะครับ แล้วก็ PG นะครับผมแล้วก็อะไรนะมันมีทั้งหมดเจ็ดค่ายนะครับผมแต่ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบค่ายเลยนะครับ ทุกคนเกมค่ายใหม่ทั้งนั้นนะครับผมมันเป็นเกมที่น่าเล่นมากนะครับทุกคนก็ดูดิครับ เป็นไงครับมาอีกแล้วโอ้โหเป็นไงครับนี่นะครับ ถ้าเราได้ประตูสวรรค์สองอันนะครับ ก็จะได้หมุนอีกนะครับ ผมนี่นะครับ ผมบอกเลยนะครับ ว่าห้ามพลาดเลยนะครับ ผมทุกคนนะครับนี่นะครับ บอกคำเดียวเลยว่าห้ามพลาดนะครับโอ้โหพลาดไม่ได้เลยครับ กับอะไรดีๆอย่างนี้นะครับ ผม อ่านะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า พี่หมูก็แนะนำที่เว็บดีมั่นคงการเงินปลอดภัยมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ตอนนี้มีอยู่สองเว็บนะครับที่พี่หมูแนะนำอยู่นะครับ ก็ลองไปหาสมัครเล่นกันได้นะครับ ชอบเว็บไหนก็ลองไปสมัครเล่นกันได้นะครับ ผมอ่าจะสมัครหรือไม่สมัครหรือจะชอบหรือไม่ชอบนั่นอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะครับอ่าอันนี้ไม่บังคับนะครับ ทุกคนอ่านะครับ ก็ลองไปศึกษาพิจารณาดูได้นะครับ ผมอ่าอันไหนที่ว่าพี่หมูว่าดีมันก็ดีหมดนะครับ ผมอ่านะครับ เราก็มาดูกันอีกนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนโอ้เป็นไงครับ เมื่อกี้ก็เห็นแวบๆนะครับ ก็คือผมบิ๊กวินนะครับเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะไม่ได้มองนะครับมัวแต่คุยอยู่ <laughs> โทษทีครับลืมลืมลืมนะครับ ก็นะครับ ก็ลองไปหาเล่นกันดูนะครับ ทุกคนนี่อยากจะแนะนำเลยนะครับ ว่ามันดีมากเลยนะครับ ผม นี่ครับ มันดีตรงไหนรู้ไหมครับนี่ครับเป็นไงครับ มันดีตรงนี้นี่เองครับ ผม อยากจะแนะนำเลยนะครับร้อยกว่าบาทแล้วครับ ผมเป็นไง ได้นอนจะได้แน่นอนนะครับ ผมเป็นไงครับอันนี้อะไรวะอะไรวะเนมวินเน็กวินเนอะไรเนี่ยวินวินเนี่ยบิ๊กวินของจริงนะครับ สองร้อยกว่านะครับทุกคนโอ้เหลือสามร้อยกว่าบาทนะครับสามร้อยห้าสิบนะครับ เป็นไงครับแตกมากแตกน้อยไม่รู้แต่ที่รู้แตกแน่นอนครับผมเนี่ยหัวแตกเลยครับผม <laughs> อันนี้ยอกนะครับผมนี่ครับก็ ก็ฝากไว้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับมีอะไรดีๆเดี๋ยวพี่หมูจะมาแนะนำในคลิปวิดีโอให้นะครับผมแต่อย่างเงี้ยคือที่พี่หมูเล่นในวันนี้นะครับก็เป็นค่ายใหม่นะครับในเว็บที่พี่หมูเล่นอยู่เว็บคิงนะครับผมอาเป็นค่ายใหม่นะครับจากเดิมที่มีแค่เจ็ดค่ายนะครับ slot นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นสิบเลยครับลองไปหาเลือกเล่นดูนะครับนี่นะครับภาพก็สวยนะครับผมนี่นะครับเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับมันก็เหมือนกับเดิม แต่ที่เพิ่มมาก็คือ มันมี ค่ายเกมเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็เอฟเฟกต์อะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรูปแบบเกมไม่ว่า อะไรเงี้ยคือทุกอย่างองค์ประกอบมันเข้ากันได้มากได้ดีเลยนะครับถือว่าเป็นเกม ค่ายที่มาใหม่นะครับก็ถือว่าเต็มสิบนี่ก็ให้ เต็มสิบเลยนะครับผมก็ถือว่ามันดีนะครับผมนี่ครับ ชอบอะไรที่แบบมันง่ายๆเรียบๆอย่างเงี้ยครับผมเออนี่นะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับ แค่นี้ก็ดูดีดูหรูแล้วครับนี่นะครับก็เล่นแตกง่ายนะครับแตกมากแตกน้อยไม่รู้แต่ที่รู้แตกแน่นอนครับผม นี่นะครับ ใครนะครับที่ ยังไม่หาเว็บดีๆยังเล่นไม่ได้นะครับผมนี่แนะนำเลยครับเว็บนี้นะครับลองไปสมัครเล่นได้นะครับผมอันนี้นะครับไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเว็บเลยนะครับแต่ไปเล่นของเขาแล้วรู้สึกว่ามันดีนะครับก็เลยเอามาแนะนำมาบอกต่อนะครับผมสำหรับคนที่ เคยไปเล่นเว็บอื่นแล้วโดนโกงอย่างนี้นะครับก็เห็นอกเห็นใจอยู่นะครับผมอ่านะครับก็เลยหาเว็บดีๆให้แนะนำมาให้เล่นนะครับผม นะครับส่วนใครนะครับอยากได้ทุนฟรีนะครับแนะนำนะครับให้ติดตามไว้นะครับผมที่จะไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะครับผมตอนนี้นะครับจัดกิจกรรมอยู่นะครับยังไม่ ก็มีคนเข้ามาร่วมสนุกกันอยู่นะครับแต่ก็ ยังไม่มากพอนะครับที่เราจะตัดสินใจได้อะไรนะตอนนี้นะครับผมก็เลยรออยู่นะครับใครที่ไม่ควรพลาดนะครับก็ไปคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมอ่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของพี่หมูนะครับเดี๋ยวพี่หมูมีรางวัลปลอบใจให้นะครับผมอ่ะคอมเมนต์ทุกวิดีโอเลยนะครับผมนี่ครับแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงนะครับใน เดี๋ยวให้รางวัลปลอบใจแน่นอนครับไม่ต้องกลัวว่าจะสูญเปล่านะครับในสิ่งที่เราทำไปนะครับผมอ่า นะครับ อย่างที่บอกนะครับนี่ครับไปค่ายเกมใหม่นะครับ อืมนะครับผมก็ลองไปหาเล่นกันดูเห็นไหมครับนี่ครับ เป็นไง big win อีกแล้วครับทุกคน big win อีกแล้วนะครับนี่นะครับ ไม่รู้แตกมากแตกน้อยไม่รู้แต่ที่รู้แตกแน่นอนครับผมนี่ครับ ถึงไม่ได้ฟรีเกมไม่เป็นไรครับแต่องค์ประกอบเกมนะครับก็จะประมาณนี้ครับในรูปแบบค่ายใหม่เกมใหม่นะครับผมก็ลองไป หาเลือกเล่นกันดูได้เลยนะครับห้ามพลาดนะครับสาวก slot ทั้งหลายนะครับ นะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับห้ามพลาดเลยครับกับอะไรดีๆแบบนี้นะครับถ้าพลาดนี่โอ้โหไม่รู้จะบอกไงเลยนะครับ เสียดายแทนเลยนะครับผมนี่นะครับมานะครับผม โอ้ย ตกใจ <laughs> นะครับเป็นไงครับผมเรียบร้อย big win อีกแล้วครับ mega win ทำไมจริงๆมันต้องเป็นคนนี้อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับภาษาอังกฤษนี่อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผม สี่ร้อยครับสี่ร้อยสิบบาทครับ แตกมากแตกน้อยผมไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ผมแตกแน่นอนครับทุกคน นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนโอ้แตกมากแตกน้อยไม่รู้แต่ที่รู้แตกแน่นอนนะครับผม เรียบร้อยครับมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆครับ เนี่ยครับเป็นค่ายใหม่เกมใหม่นะครับผมห้ามพลาดเลยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลัง หาเว็บดีๆเล่นอยู่นะครับ พี่หมูแนะนำเลยครับ เกมนี้ดีแน่นอนครับค่ายเกมใหม่จากเว็บคิงนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับ free spin เข้าครับผม free spin เกมนะครับผมได้ปั่นฟรีนะครับสิบครั้งนะครับทุกคนเรามาดูกันโอ้โหเป็นไงครับดาวกระจายเนี่ย โคตรเฟี้ยวนะครับเป็นแบบอะไรที่แบบเรียบๆง่ายๆนะครับได้มาได้น้อยไม่รู้แต่ที่รู้ได้แน่นอนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม อือหือเป็นไงครับ เรามาดูกันครับ free spin นี้เราจะได้เท่าไหร่นะครับทุกคนเรามาดูกันนะครับ เรามาดูกันนะครับผม สุดยอดไปเลยครับสุดยอดไปเลยนะครับผมนี่นะครับได้แจ้งเกิดค่ายเกมใหม่ด้วยนะครับเออนะครับเปิดทางให้ค่ายเกมใหม่ได้เกิดบ้างนะครับผมอ่ะนะครับ เรามาดูกันนะครับเรามาดูกันนะครับ จะเป็นยังไงครับ เรามาดูกันนะครับมาดูไปพร้อมๆกันนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน อืมนะครับ มีอะไรเฟี้ยวๆให้เราเยอะนะครับผม ได้มากได้น้อยผมไม่รู้แต่ที่รู้ผมได้แน่นอนครับผมก็จะประมาณนี้เรียบร้อยครับผมฟรีเกมที่จบลงไปนะครับได้ทั้งหมดหกร้อยนะครับก็คุ้มแล้วนะครับผมแค่นี้ เอาอะไรมากนะครับกับชีวิตนะครับผมสุดยอดไปเลยครับ นี่นะครับ สุดยอดไปเลยครับผม แนะนำเลยครับ ค่ายเกมดีๆเกมดีๆแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ สมัครสมาชิกนะครับก็รีบไปสมัครได้เลยนะครับผมลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับลองไปหาเล่นกันได้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับอะไรดีๆแบบนี้นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับรูปแบบที่ผมจะมาแนะนำเสนอวันนี้นะครับอ่าใครนะครับที่ติดตามอยู่ก็ลองไปหาเล่นกันได้ครับแล้วก็ไปหาสมัครสมาชิกได้นะครับวันนี้นะครับพี่หมูก็ต้องบอกว่าขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดระฆังแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ